สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากสำนักพิมพ์PUIFAIBOOK นะครับ วันนี้จะนำข้อสอบเกี่ยวกับข่าวสารเศรษฐกิจเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 มาให้กับผู้ที่จะสอบเข้า รับราชการ เกือบทุกตำแหน่งนะครับ ที่จะมีการสอบโดยใช้ข้อสอบเกี่ยวกับข่าวสารเศรษฐกิจเหตุการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับผมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการลดค่าครองชีพรอบใหม่ โดยให้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ได้รับมาตรการช่วยเหลือ ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มเป็นจำนวนกี่บาท ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ก็คือ 100 บาท ข้อที่ 2 ครับ มาตรการลดค่าครองชีพ ในการช่วยเหลือในส่วนของค่าแก๊สหุงต้ม อันนี้มีการยืดระยะเวลาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ ข้อนี้ตอบนะครับ ก็มีการยืดเวลาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ครับ ข้อที่ 3 นะครับ ถามว่าอาฟิเลียนคืออะไร อาฟิเลียนหลายคนถ้าติดตามข่าวช่วงนี้ก็จะพูดถึงกันเยอะมากนะครับ ในช่วงต้นเดือน กรกฎาคม อาฟิเลียนก็คือคอควายครับ โลกโคจรอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ มากที่สุดในรอบปี ข้อที่ 4 ครับ ปรากฏการณ์อาฟิเลียน เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ ข้อนี้ตอบเกิดขึ้นในวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ครับ ข้อต่อไปครับผม ข้อที่ 5 ตระกูลใดในประเทศศรีลังกาที่มีอิทธิพลด้านการเมืองการปกครองมากที่สุด อันนี้ถ้าติดตามข่าวก็ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ตอบ งองูนะครับ ตระกูลราชปักษา ซึ่งเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลทางด้านการเมืองก่อนที่ประเทศศรีลังกาจะมีการล่มสลายเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ข้อที่ 6 ครับ ประธานาธิบดีของศรีลังกาท่านใดที่มีการลาออกในช่วงที่เกิดวิกฤตภายในประเทศ ข้อนี้ตอบ กอไก่ครับ โกตาบายาราชปักษาครับซึ่งมีการลาออกเนื่องจากไม่สามารถควบคุมเศรษฐกิจหรือ ปัญหาวิกฤตต่างๆในประเทศศรีลังกาได้จึงมีการประกาศลาออกเมื่อเร็วๆนี้เช่นเดียวกันครับ ข้อที่ 7 ครับ ใครคือนายกรัฐมนตรีของศรีลังกา ข้อนี้ตอบ นายรณินนะครับวิกรมสิงหะ เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงของ โกตาบายาราชปักษาเป็น ประธานาธิบดีครับ ข้อต่อไปครับข้อที่ 8 ครับ ข้อใดไม่ใช่วิกฤตของประเทศศรีลังกาครับผม ข้อใดไม่ใช่วิกฤตนะครับกอไก่ขาดแคลนอาหารขอไข่ปัญหาเงินเฟ้อคอควายปัญหาสงครามด้านพลังงานและงองูปัญหาการแต่งตั้งผู้นำจากพวกพ้องครับ ข้อนี้ตอบ คอควายนะครับปัญหาสงครามด้านพลังงานครับผม ข้อต่อไปครับ ข้อ 9 ครับ วอลเลย์บอลหญิง VNL 2022 ประเทศใดไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายหรือรอบน็อกเอาท์ ข้อนี้ตอบนะครับ งองูครับผมประเทศโปแลนด์ ข้อที่ 10 ครับผลการเลือกตั้งซ่อมเขต 4 ที่จังหวัดลำปาง ที่ผ่านมาพรรคใดชนะการเลือกตั้งครับ ข้อนี้ตอบพรรคเสรีรวมไทยครับผม ข้อที่ 11 ครับ จุดวิกฤตในประเทศลาวและส่งผลให้เศรษฐกิจรวมถึงค่าเงินเฟ้อสูงขึ้นเกิดจากสาเหตุใด กอไก่การกู้เงินจากจีนขอไข่พลังงานที่มีราคาสูงคอควายการระบาดของโรคโควิด -19 และงองูถูกทุกข้อครับ ข้อนี้ตอบนะครับงองูครับผมถูกทุกข้อ ต่อไปครับ ข้อที่ 12 Twitter Inc ฟ้องดำเนินคดีกับมหาเศรษฐีชื่อดังท่านใดเพื่อให้ศาลออกคำสั่งบังคับ ให้ซื้อกิจการตามข้อตกลงที่มีมูลค่า 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ กอไก่มาร์คซักเคอร์เบิร์กขอไข่อีลอนมัสก์คอควายแจ็คหม่างองูบิลเกตครับ ข้อนี้ตอบอีลอน มัสก์นะครับ ต่อไปครับผม ข้อที่ 13 ฮ่องกงถอดแบบการบริหารจัดการผู้ป่วยโควิด -19 ตามรอยแผ่นดินใหญ่ โดยใช้เทคโนโลยีใดในการกำหนดผู้ป่วยในการ จัดการระหว่างการกักตัวครับ กอไก่ครับ แอปพลิเคชันติดตาม GPS ขอไข่กำไลอิเล็กทรอนิกส์ คอควายบุคลากรสาธารณสุขติดตามรายชั่วโมง งองูกล้องวงจรปิดครับ ข้อนี้ตอบกำไลอิเล็กทรอนิกส์ครับผม ต่อไปครับข้อที่ 15 ครับ เหตุจูงใจที่ทำให้นายเทสึยะ ยามากามิต้องสังหารนายชินโซอาเบะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่ครับ เขาเชื่อว่าคุณตาของนาย ชินโซอาเบะ เป็นผู้นำลัทธิมูลที่เขาเกลียดชังและทำให้ครอบครัวเขาต้องพังทลายครับ เพราะว่าแม่ของนายเทสึยะ ยามากามิเนี่ยเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของลัทธิมูล ซึ่งเป็นลัทธิที่มีการบริจาค ทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ย ตกทุกข์ได้ยาก และต้องพังทลายลง ข้อที่ 16 ครับ สาเหตุใดที่ทำให้นายบริส จอห์นสันลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ ข้อนี้ตอบนะครับ นายบริส จอห์นสัน แต่งตั้งนายพิเชอร์มีข่าวเฉามาดำรงตำแหน่งประธานวิปรัฐบาลครับ ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 17 ครับ WHO แจ้งเตือนว่าจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นเป็น 30% ทั่วโลกใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยไวรัสโควิดโอมิครอนสายพันธุ์ใด ข้อนี้ตอบงองูนะครับ BA4 และก็ BA5 ครับ ข้อที่ 18 ครับ วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติตรงกับวันใด ข้อนี้ตอบกอไก่ครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ครับ ข้อที่ 19 วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ตรงกับวันใด ข้อนี้ตอบวันจูบสากลครับงองู ข้อที่ 20 วันพูดความจริงตรงกับวันที่เท่าไหร่ ข้อนี้ตอบวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ครับ 21 วันชาติสหรัฐอเมริกาประกาศอิสรภาพตรงกับวันใด ตอบงองูครับวันที่ 4 กรกฎาคม ข้อที่ 22 ครับ ในวันที่ 5 กรกฎาคม นายหวังอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประเทศจีนเดินทางเยือนประเทศไทยด้วยวัตถุประสงค์อะไร ข้อนี้ตอบงองูครับเข้าหารือในเรื่องของการเชื่อมโยงทางรถไฟจีนลาวกับไทย ข้อที่ 23 ครับ เมื่อวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เดินทางเยือนประเทศไทยและมีการลงนามข้อตกลง2ฉบับ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ข้อนี้ตอบการขยายความร่วมมือทางยุทธศาสตร์และพัฒนาห่วงโซ่อุปทานครับ ข้อที่ 24 ครับ เมื่อวันที่ 12 การแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับทีมใดแข่งขันในสนามราชมังคลากีฬาสถาน กไก่ลิเวอร์พูลขอไข่เชลซีคอควายแบล็กพูลงองูเลสเตอร์ซิตี้ ข้อนี้ตอบลิเวอร์พูลกอไก่ครับ ข้อ 25 ใครคือผู้ว่าการเขตบริหารพิเศษฮ่องกงคนปัจจุบัน ซึ่งแต่งตั้งเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมา ข้อนี้ตอบขอไข่ครับนายจอห์นลี ข้อ 26 ระเบียบว่าด้วยการยึดใบอนุญาตขับขี่การบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีการ ทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวพ.ศ. 2565 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่เท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ งองูครับวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ครับ ข้อที่ 27 ครับ ระเบียบว่าด้วยการยึดใบอนุญาตขับขี่ การบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีการทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวพ.ศ. 2565 บังคับใช้เมื่อไหร่นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตอบกไก่นะครับ180 วัน ข้อที่ 28 ครับ คำขวัญวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2565 คือข้อใด ข้อนี้ตอบนะครับปลอดเหล้าปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ข้อที่ 29 ครับ ข้อใดไม่ใช่กลุ่มชาวต่างชาติ ที่สามารถถือครองที่ดินตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน กไก่นะครับกลุ่มประชากรที่มีความมั่นคงสูง ขอไข่กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ คอควายกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย งองูกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาประจำ ข้อนี้ถามว่าไม่ใช่นะครับ ก็ตอบ งองูครับนักท่องเที่ยวที่มาประจำ ปกติกลุ่มนี้มันจะมีอยู่4กลุ่มนะครับกลุ่มประชากรที่มีความมั่นคงสูงกลุ่มเกษียณอายุจากต่างประเทศกลุ่มที่ต้องการการทำงานจากประเทศไทยและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับที่สามารถถือครองที่ดินในประเทศได้ ข้อสุดท้ายนะครับข้อ 30 ใครคือ รักษาการประธานาธิบดี เข้ารับสาบานตนให้คำมั่นสัญญา รักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อปูทางสู่การเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ของศรีลังกาครับ ข้อนี้ตอบนะครับ ขอไข่ครับนายรานินวิกรมสิงหะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถาม เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ครับ ถ้าใครสนใจที่จะติดตามสามารถติดตามได้ในเพจข้อสอบราชการ รัฐวิสาหกิจราคาถูกและสำนักพิมพ์PUIFAIBOOKนะครับหรือติดตามช่อง YouTube โดยการกด Subscribe และกดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 65 จะมีการรวบรวมอีกครั้ง และนำมาเผยแพร่กันในวันที่ 1 สิงหาคม นี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ